มันมีจุด ที่เป็นเหมือนกับฟางเส้นสุดท้ายไหมคะที่อิหร่านอาจจะไม่ทน เลบานอนอาจจะไม่ทนแล้วก็พันธมิตรโลกอาหรับอาจจะไม่ทนนะคะ
คือผมคิดว่ามันมีอยู่สองจุดที่สำคัญ นะฮะสำหรับโลกอาหรับเนี่ยจุดที่เขาอาจจะไม่ทนเนี่ยก็คือการที่มันมีเหตุการณ์นะฮะ เกิดขึ้นที่มัสยิดอัลอักซอซึ่งเป็นศาสนสถาน ที่สำคัญนะครับของโลกมุสลิมเช่น การ ยึดมัสยิดอัลอักซอนะครับการโจมตีเข้าไปในมัสยิดอัลอักซออันนี้อาจจะเป็นจุดที่ทำให้โลกอาหรับเนี่ยนะฮะไม่ยอมนะครับส่วนกรณีของ อิหร่านกับเลบานอนเนี่ยผมคิดว่าจุดที่จะทำให้มัน ลุกลามยกระดับก็คือการที่อิหร่านจะถูกโจมตีโดยตรง นะฮะมากกว่านะครับ ถ้าอิหร่านถูกโจมตีโดยตรงเนี่ยมันจะนำไปสู่ การตอบโต้กันนะฮะ ที่รุนแรงขึ้นอันนี้น่าสนใจฮะ
อิสราเอลจะโจมตีอิหร่านโดยตรงอเมริกาจะโจมตีอิหร่านโดยตรงมีความเป็นไปได้ไหมคะอาจารย์
คือเราเห็นสัญญาณอะไรบางอย่างแล้วไงอย่างที่ผมเรียนนะฮะว่า มันเริ่มมีการโจมตีกันหนักขึ้นแต่ว่าไม่ได้ยอมรับโดยตรงและไม่ได้ปฏิเสธ ทีเดียว เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่ามันเกิดการโจมตีเข้าไปในอิหร่าน นะครับโจมตีเรือของอิหร่าน แล้วบอกว่า หรือนิ่งไม่มีใครอ้างความรับผิดชอบเนี่ย ใช่ไหมครับ มันก็เท่ากับ ไม่ปฏิเสธแต่ก็ไม่รับ นะฮะ
ก็ยังเหตุระเบิดที่เพิ่งเกิดขึ้น
มันก็ ใช่ครับแรงกดดันมันก็จะไปอยู่ที่อิหร่าน ว่าอิหร่านจะทำยังไง เหมือนกับวันนี้แรงกดดันมันก็ไปอยู่ที่อิหร่าน ถูกไหมครับ ว่าอิหร่านจะตอบโต้ยังไงนะอันนี้คือสถานการณ์
ค่ะ
ที่ผมคิดว่ามันสุ่มเสี่ยง